จะไปโรงเรียนกันแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นี่คืออีกคนหนึ่งนี่คู่หูคู่โหดประจำซอย ไอ้โทนไอ้โทน เฮ้ยเนาะเนาะโอ้ยเรียกไม่ได้เลย คุณยายคุณยายสีแดงตะไว้มูตู้โอ้ยเสื้อเปื้อนหมดเลย พอแล้วพอแล้วพอแล้วอุ้ยพอแล้วพอแล้วโอ้ไม่เรียกแล้ว ไม่ใช่อะไรนะทุกท่านดู <laughs> หนักมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเอ้ยพอแล้วเอ้ยพอแล้วนั่ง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  พอพอ รักกันรักกันพอแล้วรักแล้วรู้แล้วว่ารักรู้แล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ยเสื้อผ้าไป พี่น้อง <laughs> ไปโน่นแม่ไปเลยเนาะ มนุษย์ถังสีขับรถมาแล้ว
อ๋อ no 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 no
ไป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  โอ้ยเด็ดดอกไม้ชมสวนกันก่อนนะครับทุกท่าน ก่อนเดินทาง ปึ๊บ ปึ๊บ
เรียบร้อย อ่าสวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ
ครับบายบาย เอฟ ซี ด้วยสวัสดี เอฟ ซีด้วย
บาย
อ่า ไปแล้ว โอ้นอนสวัสดีปู่เขาสวัสดีครับอยู่นู่นนะ นะผมก็รออยู่ ตรงนี้เนาะ เอฟ ซี นะเผื่อทีมงานมาจะได้ นะครับงานออกไปข้างนอกเลยเนาะเพราะว่าเรามีนัดกันไปข้างนอกนะครับวันนี้ นะเดี๋ยวดูดอกไม้งามๆก่อน ดอกรวงผึ้งสวยๆงามๆหน้าบ้านเอกกี้ซียู เช้านี้ให้พา เอฟ ซี มาชมไม้ชมสวนดีกว่า สวย ดอกเนี้ย <coughs> จะเป็นดอกไม้ที่เป็นดอกตลอดทั้งปีเลย จะร้อนจะหนาวจะอะไรมีดอกตลอดเลยนะฮะเนี่ย ถือว่าเป็นดอกไม้ที่โอเคเลยสุดยอดเลยและส่วนนี้ก็จะเป็น กระทกลกอะไรนะเขาเอิญอะไรนะกระทกลกกระทกลกกระทกลก อ่าภาษากลางเอิญอะไรเนาะเอิญนี่ยังเนาะพี่น้อง กระทกลก เสาวรส นะครับนี่คือเครือของเสาวรสนี่ จะเป็นลูกแล้วทุกท่านเยอะ จะเป็นลูกแต่ก่อนบ้านผมอ่ะไม่มีเสาวรสนะผม ทีนี้ ไป ไม่เคยกินด้วยเนาะไปไปกินอยู่ที่ ทำงานอยู่กรุงเทพกินแล้วซื้อมา ติดใจเก็บไว้ลูกหนึ่งเลย เก็บไว้ลูกหนึ่งเพื่อเอามาเพาะอยู่บ้านนะหลังจากนั้นมาก็โอ้โห ยาวนานเลยนะครับหลายปีแล้วนะครับหลายห้าหกปีแล้ว เราปลูกทีเดียวเนี่ยเครือเขาจะอยู่ได้แบบยาวนานเลยนะฮะทุกท่าน กระทกลกเป็นเครือไม้ที่ค่อนข้างทนเนาะ หน้าแล้งก็แห้งนะหน้าหน้าหน้าฝนวันนี้ก็เกิดขึ้นมาใหม่อีกนะครับ ถือว่าเป็นไม้ผลไม้ที่มีประโยชน์นะ อร่อยผ่าหัวแล้วก็ เอาน้ำปลาใส่แล้วก็ซดโอ้โหแซ่บพี่น้องโอ้ย เอาแล้วก็น้ำลายแตก นะ ก่อนจะเดินทางไปเอกกี้ซียูก็ทำภารกิจนะครับ ในบ้านในเรือนก่อนนะครับ เตรียมตัวรอทีมงานอยู่นะครับรอทีมงานไป วันนี้เราจะมีภารกิจเพื่อ นะครับถามพี่น้องเนาะนะเราพูดกันเรื่อง ผมจะอ่าให้ตีเข้าใจตรงกันก็คือพูดถึง นะครับสามพี่น้องนะ น้องพลอยน้องแพทแล้วก็น้องเพชรนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ นะยิ่งรู้ยิ่งลึกยิ่งน่าเห็นใจนะครับ เอฟ ซี เนาะ นะดูบ้านดูช่องเขาพ่อเขาวางรากฐานไว้ดีมากเลย เอฟ ซี หลายท่านก็คอมเมนต์นะนะครับ นะระหว่างนี้ก็จะ เตรียมอาหารรับประทาน มี เอฟ ซี หลายๆท่านนะฮะคอมเมนต์มาว่ารากฐานบ้านของน้องๆเนี่ย ดีมากๆเลยซึ่งผมก็ เห็นด้วยนะครับเพราะว่า โอ้โห ถ้าพ่อเขาทำบ้านหลังนี้สำเร็จก็จะเป็นบ้านที่ สวยงามแข็งแรงเลยเนาะ เอฟ ซี นะฮะดูแล้วก็ ห้องหับกว้างขวางพื้นที่ใช้สอยนะฮะดี นะครับ แต่ด้วย นะครับจนแล้วจนรอดเนาะโชคชะตาก็ นะครับ มาเล่นงานครอบครัวนี้นะครับทำให้ ต้องกลายเป็นอย่างสภาพที่เราเห็นนะครับก็เลยเออ เนาะชีวิตคนเรานะครับนะขาดเสาหลักไปนี่คือ ทุกอย่างมัน มันไปต่อไม่ได้เลยนะครับมันไปต่อยากมากเลย นะครับ ยิ่งฟังแล้วก็ยิ่งโอ้นะครับน่าเห็นใจอ้าวมานะ เอฟ ซี รับประทานอาหารเช้าด้วยกันนะครับ เช้านี้ก็จะเป็นไก่ทอดนะครับที่กัปตันรับประทานเมื่อเช้านี่แหละครับแล้วก็มีปลาทู นะ อืม อร่อยครับกินข้าวด้วยกัน รอทีมงานก่อนไปทำงาน คือ บ้านเขาอะ ทำดี ดีทุกอย่างเลยฮะ ดีหิว ต่อเนื่อง น่องไก่ สะโพก ช่วงกลางวัน เช้า กินข้าวไม่ค่อยพร้อมกัน จะพร้อมช่วงเย็นหรือบางวันก็ <coughs> ถ้าแบบ มีธุระก็ไม่พร้อมกัน เป็นเรื่องปกตินะฮะ อืม เมื่อเช้าฝนตกนะ เอฟ ซี ฝนตกแต่ว่าหยุดไปแล้ว อืม พอผม กินให้น้อย เคลื่อนไหวให้เยอะ ทำงานให้เยอะ ร่างกายจะได้แข็งแรง โอ้ย อ่ะเรียบร้อยอร่อยดีนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ วันนี้ สรุปแล้วนะครับเราจะเดินทางไปทำภารกิจที่ไหนยังไงนะครับฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย